สำหรับคลิปวิดีโอนี้ทุกคนนะครับก็มาอัปเดตในส่วนของแอปพลิเคชันที่ไม่สามารถที่จะเข้าใช้งานได้แล้ว แล้วก็ในส่วนของแอปพลิเคชันที่เรานั้นจะไม่สามารถที่จะถอนเงินได้แล้วนั่นเองนะครับผมนะมีแอปพลิเคชันอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราไปรับชมในคลิปนี้กันเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับวันนี้นะครับก็มี แปด แอปพลิเคชัน ที่ไม่สามารถที่จะเข้าใช้งาน แล้วก็ไม่สามารถที่จะหารายได้ได้แล้วนั่นเองนะครับผมนะซึ่งแอปพลิเคชันเหล่านี้นั้นมีแอปอะไรกันบ้างนะครับผมนะก็ อันนี้เลยทุกคนนะอันนี้คือ หก แอปที่ไม่สามารถเข้าใช้งานได้นะประกอบไปด้วยแอปพลิเคชัน Lucky Coin นะครับ แล้วก็ Super Sudoku Dreampo Sudoku Game Master แล้วก็ Kitty Play นะครับ เดี๋ยวเราลองกดที่ Lucky Coin กันก่อนนะครับ กดเข้าไปนะครับ นี่ทุกคนเนาะ พอกดเข้าไปแล้วตอนนี้คือมันอยู่ในส่วนของหน้าของโหลดแอปพลิเคชันคือโหลดเข้าในแอปพลิเคชันอยู่นะครับผม แล้วก็มันก็จะค้างประมาณนี้ทุกคนเนาะ บางครั้งคือมันจะเด้งออกนะครับผมนะ อันนี้คือเป็นแอปแรกกันนะครับ ไปดูแอปที่สองนะครับ ชื่อว่า Super Sudoku นะครับผม กดเข้าไปเลย นี่ทุกคนครับว่าเข้าสู่ระบบล้มเหลวนะครับ ก็คือไม่สามารถเข้าได้นี่ทุกคนเห็นไหมไม่มีข้อมูลเข้ามาแล้วทุกคนเนาะเป็นหน้าว่างแบบนี้เลยนะครับผมนะสำหรับแอปที่สามนะมีชื่อว่า Dreampo นะครับ อันนี้คือ Dreampo นะก็จะเป็นประมาณนี้ทุกคนนะโทเค็นอ่าก็คือไม่สามารถเข้าใช้งานได้ แล้วก็แอปที่สี่นะ Sudoku นะครับนี่ทุกคน กดเข้าไปนะอ่าเขาว่า something wrong นะ มีปัญหาเข้าใช้งานอยู่นะครับ ไม่สามารถเข้าใช้งานได้เนาะ แล้วก็สำหรับแอปที่ห้านะครับชื่อว่า Gem Master อันนี้เสียดายมากทุกคนในส่วนของแอปนี้นะ ตอนก่อนหน้านั้นก็คือสามารถที่จะใช้งานแล้วก็ใช้งานได้ดีที่ทุกคนเห็นไหมขึ้นประมาณนี้เลยทุกคนนั่นคือไม่เจอในส่วนของโดเมนของเขาแล้วทุกคน ต่อไปคือ Kitty Play อันนี้ก็เป็นอีกแอปหนึ่งนะครับผมที่ไม่สามารถที่จะเข้าใช้งานได้นะครับ ส่วนอีกสองเว็บเอ่อส่วนอีกสองแอปพลิเคชันที่ ไม่จ่ายแล้วคือ Crazy Dot นะครับ อันนี้เลยเนาะ ก็เป็นแอปน้องหมาทุกคนเนาะในส่วนของการช่วยเหลือน้องหมาเนาะตอนนั้นคือดังมากในส่วนแอปนี้ทุกคนนะเมื่ออ่าปีที่แล้วนะครับผมนะตรงนี้ก็คือไม่สามารถที่เข้าเข้าใช้งานคือกดถอนเงินไม่ได้ทุกคนนะ กดถอนไปมันก็ขึ้นแบบนี้ทุกคนอ่า แล้วก็ต่อไปคือ Super Bird นะครับนี่ทุกคนนะ ก็ไม่สามารถที่จะ จ่ายแล้วก็จ่ายเงินแล้วนั่นเองนะครับผมนะคือมียอดค้างที่ผมถอนอยู่นะก็ไม่ได้จ่ายแล้วทุกคน อันนี้คือเป็นยอดที่ผมถอนไปนะครับบันทึกการถอนเงินที่ทุกคนนะชนะรอรอนะก็คือไม่เข้ามาทุกคนเนาะก็ประมาณนี้เลยนะครับผมในส่วนของ แอปพลิเคชันนะครับที่ผมมาอัปเดตนะเผื่อใครที่ติดตามรับชมช่อง ANC Studio อยู่นะครับแล้วก็ เล่นแอปพวกนี้อยู่นะครับผมตอนนี้ก็มาอัปเดตแล้วว่าแอปไหนที่ยังสามารถที่จะ เล่นได้แล้วก็แอปไหนที่ยังสามารถที่ที่ไม่สามารถที่จะใช้งานได้แล้วนั่นเองนะครับผมนะ อันนี้ก็นะผมก็ถอนไปได้ให้มีคน หนึ่งพันสองร้อย ก็ยังไม่ได้เข้ามาเนาะเมื่อปีที่แล้วอีกทุกคนนะก็ประมาณนี้เลยนะครับ สรุปว่าเนาะวันนี้นะครับผมก็แอปตอนนี้ผมก็จะทำการลบการติดตั้งนะครับผมนะ อ่าก็ลบแบบนี้เลยนะล้างข้อมูลล้าง cache นะล้างข้อมูลทั้งหมดนะแล้วก็ถอนการติดตั้งนะครับ ผมมีวิธีการ ลบบัญชีนะครับ แล้วก็ Crazy Dot นะครับผม ก็กดค้างไปกดที่คำว่าข้อมูลแอปตรงนี้ทุกคนนะ แล้วก็ล้างข้อมูลนะครับผมวิธีการลบการติดตั้งแล้วก็ล้าง cache นะครับ ล้างข้อมูลทั้งหมดแล้วก็กดถอนการติดตั้งนะครับผม โอเค ผ่านไปสองแอป แล้วก็ต่อไปนะครับก็คืออ่ะ เป็นแอปนี้ทุกคนนะ กดค้างไปเหมือนเดิมเลยแบบเมื่อกี้เลยนะครับผม ข้อมูลแอปพลิเคชัน ล้างข้อมูลล้าง cache นะครับ นี่ทุกคนนะ กดถอนการติดตั้งนะครับผม โอเค ตามนี้เลยนะครับผม ทำตามนี้ให้หมดเลยนะ เผื่อใครที่ต้องการที่จะลบนะ ไม่ว่าจะเป็นแอปไหนนะครับ ถ้าใช้ Android นะครับ แนะนำให้เราลบด้วยวิธีนี้นะครับผม แล้วก็สำหรับใครนะครับที่มีแอปพลิเคชันที่จะมาแนะนำนะครับ สามารถคอมเมนต์บอกชื่อแอปได้เลยเนาะ ตอนนี้ผมมีอยู่แหละนะ แล้วก็ผมทำการรีวิวแล้ว แต่ว่าไม่ได้ลงคลิปนะ น่าจะลงวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับ เป็นแอปใหม่นะครับผมที่มีหลายคนแหละคอมเมนต์บอกมานะครับ ให้ผมลงคลิปในส่วนของแอปนั้นเนาะ เดี๋ยวผมจะ ลงวันที่ ยี่สิบสี่ นะที่ผมคาดไว้นะครับผมในส่วนของแอปนั้นเนาะ ตอนนี้ขอเคลียร์ในส่วนของแอปเก่าๆนะที่ ไม่สามารถที่ใช้งานแล้วก็ไม่สามารถที่จะถอนเงินได้นั่นเองนะครับผมนะ โอเค ทุกคนนะก็ประมาณนี้เลยนะครับผมนะ อ่าสำหรับคนที่ มีแอปอื่นนะที่ไม่สามารถใช้งานได้แล้วก็ผมยังไม่ได้กล่าวนะ สามารถที่จะคอมเมนต์บอกกันได้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับสำหรับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะหวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ